อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง และกดจอยเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เป็นการช่วยเหลือพวกเรานะครับ ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มัน Pop ครับ เราอยู่กับรายการ Art History วันนี้จะมาเล่าถึงช่างภาพ Landscape ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ได้เล่าถึงช่างภาพ Landscape เรียกว่าไม่ได้เล่าเลยแหละ อืมน้อยคนมากด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้ถนัดทางนี้เท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าถึงช่างภาพ Landscape ร่วมสมัยนะ คงไม่ใช่แบบ ย้อนยุคไปถึง Ansel Adams อะไรแบบนี้ ช่างภาพคนนี้ถ้าเกิดพูดถึง Landscape ร่วมสมัยเนี่ยนี่ก็คือระดับ master คนหนึ่งเลย หลายปีก่อนเนี่ยเขาก็มาถึงประเทศไทยเลยนะเขาก็มาโปรโมทหนังสือที่ชื่อว่า Japan เป็นคอลเลกชันหนึ่งที่เขาไปถ่ายที่ญี่ปุ่นมา งานของเขาเนี่ยมันโดดเด่นมากด้วยวิธีการที่แตกต่าง มันทำให้เราเห็นปุ๊บมีลายเซ็นที่เห็นได้ชัดมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงผลงานของคนนี้ครับ Michael Kenna Michael Kenna นะครับเขาก็เกิดอยู่ในประเทศอังกฤษทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ เต็มไปด้วยอุตสาหกรรม ครอบครัวเขาเนี่ยก็ยากจนไม่ได้ร่ำรวยอะไรเรียกว่ายากจนเลยแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือครอบครัวเขาเนี่ยเอ่อเป็นประเภทเคร่งศาสนานะครับ ลูกทั้งห้าคนเนี่ยรวมไปถึงพ่อแม่เนี่ยก็คือเป็นครอบครัวที่เคร่งศาสนาไอริชคาทอลิกนะครับ เพราะฉะนั้นความคาดหวังของพ่อแม่ต่อ Michael Kenna เนี่ยก็คืออยากให้เขาบวชเป็นพระ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วัยเด็กจนถึงอายุ สิบเจ็ด เนี่ย Michael Kenna ก็ถูกให้เรียนอยู่ในโรงเรียนสอนศาสนามาโดยตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาค้นพบตัวเองว่าเขาชอบงานศิลปะ แล้วก็ตัดสินใจ ครั้งสำคัญ เขาเริ่มรู้จักศิลปะในวัยที่กำลังเติบโตนะครับ แล้วเขาก็หลงรักมันจนถึงกับยอมที่จะ ทะเลาะกับที่บ้านนะครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขากำลังจะเป็นกำลังจะทำหรือกำลังจะเล่าเรียน แต่เขาก็ดันด้นเอาจนได้โดยการที่ไปเข้าเรียนโรงเรียน Burberry School of Art นะครับเพื่อที่จะปูพื้นฐานตัวเองใหม่เกี่ยวกับศิลปะที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยเป็นเวลาหนึ่งปี พอหลังจากที่เขามีพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาก็ไปสมัครเรียนที่ London College of Printing นะครับในสาขา Graphic Design แล้วก็ Commercial Photography ซึ่ง Michael Kenna ก็ค้นพบตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าเขาชอบ เขาชอบสิ่งที่เขาเรียนมาแบบอย่างชัดเจน จนกระทั่งเรียนจบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ในช่วงที่เขาร่ำเรียนเนี่ยสิ่งที่เขาค้นพบนะครับก็คือการที่เขาชอบ process ในการ ทำงานเกี่ยวกับอนาล็อกภาพถ่ายทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามหาลัยนี้ขึ้นชื่อเรื่อง printing นะอย่างที่บอกตัวเขาเองก็เรียนรู้ที่จะถ่ายภาพแนว landscape ไปด้วยพร้อมๆกัน แล้วก็ process ทุกอย่างเองทำเองจน printing ออกมาเอง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ เขาก็เลยไปทำงานอยู่กับรัฐเบิร์นฮาร์ดนะครับ ซึ่งเป็นช่างภาพระดับ master แล้วก็ขายงานเอ่องานอย่างองเรคาเทเบซองหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเป็น reprint นะครับ ซึ่ง มันจะต้องซีเรียสในการ reprint ที่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเคนน่าเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปทำงานในตำแหน่ง printing ซึ่งนั่นก็แปลว่าเขาต้องย้ายจากลอนดอนไปที่ซานฟรานซ์นะครับ ข้ามโลกกันไปเลยทีเดียว งานที่ เขาพรินท์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานขององเรคาเทเบซองแล้วก็คอนเนลคาป้าซึ่งเป็นน้องชายของโรเบิร์ตคาป้านะครับ แล้วก็มาร์คเรบอนอะไรประมาณนี้แถวๆนี้ระดับ master ที่แบบคลาสสิก จากการทำงานตรงนี้เนี่ยทำให้เขารู้จักกับจอห์นแฮริสันนะครับ ทำงานนี่คือเขาทำงานหมายถึงว่าไม่ใช่แค่แป๊บเดียวเรารู้จักนะคือเขาทำงานด้วยกันรู้จักสนิทสนมกันมา ยาวนานราวๆแปดปีเลย การที่เขาทำงานแล้วก็รู้จักสนิทสนมกันเนี่ยมันทำให้ เขาสามารถทำงานของตัวเองแล้วก็นำเสนอให้กับเอเจนต์อันนี้เป็นช่องทางมากๆ จะเห็นได้เลยว่าช่างภาพเก่งๆหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวแต่นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องโชคดีด้วยที่จะแบบมีสาย connection สายต่างๆที่จะนำเขาไปสู่ช่องทางที่จะนำเสนอผลงานนะครับ อย่างเช่น Michael Kenna เนี่ยเขาก็อยู่ใกล้ชิดกับ ทางนี้โดยเฉพาะเลย งานของ Michael Kenna เนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากคนที่เราพอจะนึกได้แน่ๆในแนว landscape นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอูเชนอาเช่บิลแบรนด์หรือจะเป็น Ansel Adams อัลเฟรดสตริกิตแหมแถวๆเนี้ยคือก็จะเป็นแนวที่แบบเรานึกออกได้ว่าเป็นแนว landscape แต่คนที่เราเชื่อว่าคนที่ถ่ายแนว landscape อะจะต้องมีไอดอลเป็นคนนี้เสมอเลยอะก็คืออูเชนาเช่คือเป็นต้นทาง origin ของในหลาย ๆ แนว street ก็เอาไปอ้างว่าเป็น origin ของ street landscape ก็เอาไปอ้างว่าเป็น origin ของ landscape เพราะว่าเขาถ่าย landscape ด้วย แต่ว่า landscape นั้นมันมีความหมายมากกว่านั้น ซึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่เอ่อ Michael Kenna หลงรักงานของอูเชนาเช่เพราะว่ามันเป็นงานที่มีจิตวิญญาณ มันไม่ได้บอกเล่าแค่ตัว architecture อย่างเช่นงานของ Ansel Adams เนี้ย มันก็คือเป็นความที่ใช้เทคนิคชัดเจน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการเล่าอะไรบางอย่างที่มีจิตวิญญาณมากกว่า ก็เลยทำให้งานของอูเชนอาเช่เนี่ยมีอิทธิพลต่อเขาสูง ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ชื่อว่า Le Nôtre's Gardens นะครับ หรือการถ่ายไปรอบๆปารีสของอูเชนอาเช่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ Michael Kenna เนี่ยจำไปตลอดเลยก็คืออูเชนอาเช่เนี่ยถ่ายในสถานที่เดิมซ้ำๆอย่างเช่นวิหารรอตเทอร์ดัมถนนในเมืองปารีสต่างๆ เส้นเดิมๆทางเดิมๆทุกอยู่ทุกวันอยู่ทั้งชีวิตแต่มันไม่เหมือนเดิมเลย นั่นมันเป็นสิ่งที่สอนให้เคนน่ารู้ว่าแม้กระทั่งสิ่งเดิมสถานที่เดิม คุณสามารถหาวิธีการถ่ายที่มันจะไม่เหมือนเดิมได้เสมอ ส่วนผลงานของบิลแบรนด์เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเคนน่าในเชิงดูเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยคล้ายๆบ้านเกิดของเขา แต่บิลแบรนด์เนี่ยสามารถถ่ายทอดภายนอกอาคารและภายในอาคาร ให้มันดูมีความอ่อนไหว มีความเป็น abstract ขึ้นมาได้ ด้วยแนวทางของช่างภาพเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ส่งอิทธิพลมาถึง Michael Kenna กลายเป็นวิธีการทำงานของเขาซึ่งโดดเด่นมากๆนะครับ วิธีการของ Michael Kenna เนี่ยมันคือการเก็บเอาแสงตั้งแต่ย่ำค่ำเราจะเรียกว่าย่ำค่ำนะก็คืออาจจะเย็นกำลังจะมืดหรืออาจจะเริ่มมืดเนี่ยไปจนถึงรุ่งเช้า เป็นเวลา สิบ ชั่วโมงนะครับราวๆสิบถึงสิบสอง ชั่วโมงที่ Michael Kenna จะ กดชัตเตอร์ลั่นสายลั่นชัตเตอร์กดค้างไว้เก็บภาพที่เขาเห็นอย่างใจเย็นมากๆแล้วมันก็กลายเป็นรูปภาพที่ เป็น character ของ Michael Kenna นอกจากนั้นแล้วเนี่ย Michael Kenna เขายังปริ้นงาน ด้วยตัวเองนะครับซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็มีผลต่องานหมดต้องเข้าใจก่อนว่าการปริ้นงานอัดภาพเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมันก็คือ Lightroom มันก็คือ Photoshop นั่นแหละคือทุกคนมีวิธีการของตัวเองในการตกแต่งภาพให้ได้อย่างที่เขาคิด ซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่ Michael Kenna หลงไหล แล้วเขาทำงานด้านนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนนะมันก็ยาวนานมากทำให้เขามีประสบการณ์ด้านนี้เพราะฉะนั้นงานที่ออกมาเนี่ยเราจะบอกไม่ได้ว่ามันเป็นแค่การถ่ายภาพของเขาแต่ว่ามันรวมไปถึง process ในการ developing ด้วยในช่วงแรกที่ Michael Kenna ถ่ายภาพอย่างจริงจังนะครับต้องใช้คำว่าอย่างจริงจัง ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เซตช่วงเนี้ย จริงๆแล้วช่วงโควิดเนี้ย Michael Kenna เขาก็ออกไปถ่ายอะไรไม่ได้เขาก็ออกหนังสือที่เป็นถ่ายงานช่วงสามปีนี้ของเขาเหมือนกัน สามปีนี้มันแตกต่างยังไงสามปีเนี้ยเป็นสามปีที่ Michael Kenna เขาถ่ายในสัดส่วนภาพสามต่อสองก็คือใช้กล้องสามสิบห้ามิลธรรมดานี่แหละถ่ายนะครับ ก็จะเป็นงานอีก feeling หนึ่งเลย จนกระทั่งเขาเริ่มค้นพบตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยชอบสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งมากกว่าก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะฉะนั้นกล้องที่เขาใช้ก็คือ Hasselblad ห้าร้อย ซี เอ็ม กับอีกกล้องอีกหนึ่งตัวซึ่งทุกคนจะแปลกประหลาดใจกับเขามากก็คือกล้อง Holga กล้อง Holga เป็นกล้องพลาสติกโง่ๆกล้องอันนึงที่สามารถใส่ฟิล์มหนึ่งร้อยยี่สิบถ่ายได้โดยที่ปรับอะไรไม่ได้เลยนะมันเป็น Fixed Focus แล้วก็ลั่นชัตเตอร์ก็อยู่ที่เราทุกคนก็จะงงกับ Michael Kenna ว่าทำไมเขาถึงใช้ตัวนี้แต่ Michael Kenna กลับรู้สึกว่ากล้องมันก็เหมือนดินสอสิ่งสำคัญที่สุดมันคือการถ่ายทอดสิ่งที่เขาคิดออกมามากกว่าเคนน่าเนี่ยเขาจะไม่พยายามถ่ายอะไรที่แบบตั้งแบบพยายามตั้งใจถ่ายสิ่งนั้นเช่น กูจะต้องไปถ่าย หอไอเฟลอะไรเงี้ยเขาจะไม่เป็นคนแบบนั้นเลยเขาจะเป็นคนที่เดินก่อนนะครับ explore explore ปุ๊บมีอะไรบางอย่างมาสะกิดใจเขาแล้วมันทำให้เขา spark พอมัน spark เนี่ยเขายกตัวอย่างว่ามันเหมือนเขาได้เจอใครสักคนหนึ่งแล้วอยากทำความรู้จัก แล้วเขาก็จะเดินเข้าไปเริ่มต้นบทสนทนาระหว่างเขากับคนนั้นซึ่งไม่มีใครตอบได้ว่าบทสนทนานั้นจะยาวนานแค่ไหน หรือว่ามันจะไปจบที่อะไร แต่มันขึ้นอยู่กับความสงสัยของตัวเขาต่อบุคคลนั้น ซึ่งนี่คือการทำงานของ Michael Kenna เลย แปลว่า Michael Kenna เป็นคนใจเย็นมากครับในการทำงาน คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ explore พื้นที่หรือ explore สิ่งต่างๆ เหมือนออกไปท่องเที่ยวเลย แล้วก็พอเจอบางสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันใช่อะไรไม่รู้มาเตะความรู้สึกเขามา spark เขาอ่ะเขาก็ถึงจะเริ่มถ่าย แต่การถ่ายของเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าการลั่นชัตเตอร์ของเขาทีหนึ่งคือ สิบ ชั่วโมงนะครับ สิบ ชั่วโมง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง มันไม่ใช่การถ่ายรูปเหมือนที่เราถ่าย มันใช้เวลาสูงมาก อย่างที่เขาบอกว่ามันเหมือนบทสนทนาที่ยาวนาน แล้วมันจะไปจบที่ตรงไหนก็ยังไม่รู้ สำหรับ Michael Kenna การถ่ายรูปคือความอดทนอย่างหนึ่งด้วย ก็อย่างที่เล่าไปนะครับ เคนนาเนี่ยเขาเป็นคนที่ใช้เวลาในการ explore มากกว่าการถ่ายรูป คือถ้าไม่เจอซีนที่เขาชอบจริงๆ หรือรู้สึก spark ขึ้นมาจริงๆ เขาก็จะไม่ถ่าย รวมไปถึงการทำงานแบบอนาล็อกก็เช่นกัน เคนนาเนี่ยรักการทำงานแบบอนาล็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือต้องถ่ายด้วยฟิล์ม ต้องอัดด้วยฟิล์มเท่านั้นไม่มีอะไรที่ผ่านดิจิตอลเลยนะครับ คือทำทุกอย่างโดยลงมือทำด้วยตัวเอง เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำงานอนาล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สู้เขาทำเหมือนที่เขาถ่ายรูปแบบทุกอย่างเลยนะ แต่ไม่มีกล้อง เดินไปเจออะไรที่มัน spark เขาปุ๊บ แล้วเขาสามารถยืนดูสิ่งนั้น แล้วก็ทำหน้าที่เหมือนกล้อง คืออยู่กับสิ่งนั้น โดยที่ไม่ต้องบันทึกภาพ เขาบอกว่าความหลงรักใน process ของ analog เนี่ย มันเหมือนกับการที่เขาสร้างสิ่งหนึ่งที่ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่ทุกครั้งเนี่ยมันเหมือนเขาได้เปิดกล่องของขวัญคริสต์มาสเสมอ ซึ่งการทำงานแบบนี้มันตรงกันข้ามกับ Ansel Adams มากๆนะ ถ้าเกิดใครรู้จัก Ansel Adams จะรู้ว่า Ansel Adams เป็นคนที่เป๊ะกับทุกอย่างมาก คือแทบจะสามารถรู้ได้เลยว่าทำอะไรเพื่ออะไรเป็นยังไง ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่สามารถคิดทฤษฎีต่างๆของภาพขาวดำออกมาได้แน่ๆ คนมักจะถามเขาว่าเวลาทั้งสิบชั่วโมงเนี่ยนะ คุณเอาเวลาไปทำอะไร เออ มันนานมากเลยนะ ทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย Michael Kenna เขาบอกว่า คุณรู้ไหมว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มัน luxury มาก คือมันเป็นสิ่งที่แบบ เรียกว่า privilege สำหรับเขาอ่ะ เออ เขารู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่ทำให้เขาไม่ต้อง คิดเรื่องอะไรที่มันปวดหัว มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขาได้อยู่กับสิ่งที่เขารัก แล้วก็ใช้เวลา อยู่นิ่งๆ เป็นเวลา สิบ ชั่วโมง เขาบอกว่านี่คือ privilege ที่คุณจะหาไม่ได้จากสิ่งอื่นเลย <laughs> เป็นคนที่แบบชิลขนาดนั้นนะ อีกคำคำหนึ่งของช่างภาพชื่อดังนะครับ แกรี่ วินโนแกรน มีผลต่อเคนนาก็คือการทำงานการถ่ายภาพเนี่ย มันเหมือนเราได้เห็นสิ่งที่เรา รู้สึกโดยที่เราไม่ต้องพยายาม ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยตัวเราเอง การทำงานตลอด สิบห้า ปีของเขาเนี่ย มีโปรเจกต์มากมายที่น่าสนใจนะครับ แต่มีโปรเจกต์หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ดูกัน เป็นโปรเจกต์ที่เขาได้เข้าไป ถ่ายภาพใน ค่ายกักกันของนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยมันเป็นยุคที่ยังเป็นสงครามเย็นอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นการเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบ tourist แน่ๆ มันเข้าไปยาก เออ แต่เขาก็พยายามเข้าไปเพื่อเก็บเกี่ยว เรื่องราวต่างๆออกมาให้มากที่สุด เขาใช้เวลาถึง ปี แปดแปด ถึงปี สองพัน เขาบอกว่าการที่เข้าไปถ่ายภาพที่นี่เนี่ยมันเหมือนการที่ เขาได้มองเห็นความน่าเกรงขามและน่าเศร้าไปพร้อมๆกัน อดีตที่หดหู่ และทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการฝึกฝน กับตัวเขาในแต่ละภาพที่เขาได้ถ่ายลงไปนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึงปี สองพัน เขาได้เดินทางไปตามประเทศต่างๆที่มีค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์ ลัตเวีย เชโกสโลวาเกีย หรือเอ่อเยอรมันตะวันออกนะครับ ในในอดีตในอดีต ก่อนที่จะมีการรวมประเทศกลับมา เขาเองเนี่ยเขาก็พยายามทำโปรเจกต์เนี้ยให้ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะเขารู้ว่า ไม่นานหลังจากนั้นทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แล้วมันก็เปลี่ยนไปจริงๆ เพราะว่าอย่างปัจจุบันนี้มันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งก็ถูกเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไปแล้ว แต่ณวันที่เคนน่าถ่ายเนี่ยมันคือดิบมากนะครับ มันไม่ได้ถูกการตกแต่งหรือแบบจัดวางอะไร หลังจากที่เขาใช้เวลาเป็น สิบ ปีนะครับ กับการถ่ายโปรเจกต์นี้เนี่ย เขาก็ได้นำ negative และลิขสิทธิ์ของภาพทั้งหมดเนี่ยยกให้กับ French Ministry of Culture นะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยยกให้หมดเลย เพื่อที่จะนำไปเผยแพร่แสดงเป็นนิทรรศการหรือพิมพ์หนังสือเป็นการ ประชาสัมพันธ์หรือเป็นการ ให้ความรู้ต่อไป งานของ Michael Kenna เนี่ย มีเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ได้รับการยอมรับถึงขนาดติดถาวรอยู่มากกว่า หกร้อย แห่งทั่วโลกนะครับ รวมไปถึง แกลเลอรี่ museum ดังๆทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะที่ เอ่อวอชิงตันจะเป็นที่ปารีสจะเป็นที่ญี่ปุ่น หรือที่อังกฤษลอนดอน วี แอน เอ อะไรเงี้ยก็คือมีหมดมีทุกที่นะครับเป็นศิลปินที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงในด้าน landscape ในยุคนี้คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ จบแล้วสำหรับ Michael Kenna นะครับใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับขอบคุณมากครับ